สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมกล้วยด่างหน้าบ้านนะครับ กล้วยด่างต้นนี้นะครับ ปลูกมาได้สองปีจะครึ่งแล้วนะครับ จะครบสามปีแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับ ออกหน่อมานะครับ เป็นกล้วยด่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ เริ่มด่างแล้วนะครับ ด่างแบบชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยอย่างนี้ก็เริ่มเริ่มจะด่างแล้วนะครับ ต้นนี้คือเป็นกล้วยไข่พันธุ์ดั้งเดิม ต้นเล็กๆเองนะครับ หน่อนี้ครับ ด่างแค่หน่อเดียวนะครับ แต่หน่อแรกนะครับ คือตัดทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามีลูกออกแล้วนะครับ ก็ลูกมันก็อร่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ไม่ใช่นะครับ ต้นใหญ่ไม่ด่าง แต่ด่างตรงลูกมันนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนในหมู่บ้านนะครับ มาถามซื้อต้นนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ ต้นนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย ต้นตีดเดียวเองนะครับ ไม่รู้จะหายหรือเปล่า ไม่น่าจะหายเพราะว่าเรามีกล้องหน้าบ้าน มีรปภด้วยนะครับ เข้ามาถามซื้อแล้วนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับต้นนี้เป็นกล้วยไข่พันธุ์โบราณนะครับ แล้วก็มีอีกหน่อหนึ่ง หน่อนี้นะครับ ที่กำลังแตกออกมานะครับ หน่อนี้ หน่อนี้ไม่ได้ด่างนะครับ ไม่ด่าง อันนี้เป็นใบอ่อนนะครับ ด่างชัดเจนเลยนะครับ นี่กำลังกำลังด่างนะครับ ต้นนี้นะครับ มีต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำหน่อ มันออกมาว่ามันลูกมันหน่อที่แตกออกมานี่มันจะด่างไหมนะครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยด่างชัดเจนเลย ต้นเรียวๆนะครับ เป็นกล้วยไข่สายพันธุ์ดั้งเดิม เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆครับ